ผู้ใดเอาข้าวมาให้กินผู้ใดเอากับข้าวมาส่ง
โอ้ย แต่ ก็เอามาให้ ว้ากล่องจึงเพ่งอยู่วะเออ มันนะไปฟากเขาต้อง ถึงยีเกนก้อนนั้นนะวะ บักตายก็ได้บักตายก็อยู่นี่เด็ได้พอเห็นบักตายตะเขียววิ่งแหววอีก
อันหยัง
<laughs> แต่ป้า บักม่วงดอกไม้นะ
อันหยัง อืม เออแล้วฟ้าวกินส้มกินอย่างแซวหลายแล้วแผงบ่หายยา
ก็ได้กินส้มมีแต่หวานๆเนาะ
อืม มงสุกติอืม
ม่วงน้ำดอกไม้หัว
อืม
ตำขาน้อยนี่
อืมเห็นแล้วก็ หงุดหงิดนะเออคนเคยคล่องเคยแคล่วเข้าใจแล้วก็อุตส่าห์เอายายเอ้ยเป็นแล้วอืม
ว่ามีกำลังใจจันแดจุนก็บอกบทบ้านยายแกนนี่ ยายนี่คืออกอีแตกก็อันบ่ได้ยังมาหลังบ้านลูกสาวมูเศร้าก็บอกว่าอยู่นะ มันก็ต้องย่างออกกำลังขาบางทีแม่ก็ย่างเลาะตามมานี่ตามมานี่ก่อน
ไม่อยากให้นั่นหลายเพราะว่าหนังท้องหนาๆเนี่ยเห็นว่าหนังมันก็จะเดินไหลมันก็ทับมันก็ต้องคอยพึ่งให้มันลมก่อน มันก็ต้องอดสาเอาแล้ว
เออ แม่ก็บอกใจว่าปึ๊ดรถ
นั่นแม่ก็ใส่เสื้อแบบนั้นเวลาเดินนะเจ้าก็ต้องรัดแบบนี้น่ะเดินได้อยู่ตากลมก็ได้อยู่
ก็ต้องให้มันกลาง
อืมฮัดแม่นะโอ้ยจากมาแต่ใดพอบ่ฮื้อบ่ฮู้ได้อพอฮื้อขึ้นมาแล้วตักสั้นนะ <laughs> เออ เออก็ว่าตัวน้อยๆนึงตักสั้นมันน่ะ เออ
เอา เห็นบอลที่ไปซื้อส่งให้แม่นะ
อืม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 
อันที่ เจ๊เจ๊ฮันว่า อะไรนะ ก้นหมู ท้องหมู ก้นมีซับ โอ้ตายแล้วเนาะมีซับว่า ว่าอัน มีเล็กๆน้อยๆบางคนแย่นะยายก็ว่า ยายนี่มีทรัพย์ก็ อันที่เอาไปซื้อ
อืม อืม
บางคนไม่มีอะไรนะจนเราขอข้าวเขากินนะนะยายอ่ะไอ้ แล้วแต่ก็แต่ยายนี่โอ้พอแกเสียออกไปเห็นหรือแกทอดเสียนะสายทวารเมตั้งแต่นี่เห็นบ่ละ ตั้งแต่นี่
อืม
สัตว์ก่อนนี้คือยังที่มีไอ้ ของที่ทา แกเสียมันเด็กต้องอย่างนั้นน่ะสายทวารนะ
อืม
ไผ่บ่มีคือแม่ดอก
นั่นนางกุมารสมัยก่อนหรือเปล่า <laughs> ว่ามีจับนางกุมารน้อยสมัยก่อนหรือเปล่า
แล้วมันแห้งดีๆแม่ก็จะไปหากินข้าว เอาหมูซื้อมื้อนี้จากสองชิ้นของทะเลยังกินบ่ได้เฮียเขาสั่งเลย
นี่ไปเฮ็ดเองอีกงมละเหงื่อแตกเหงื่อแตนถูไปถูมาหาเอาง่ายๆอืม
ง่ายก็ปลากระป๋องหั้นแหล้วเราก็กินบ่ได้เด้เขาบ่ให้กินนะของ
หาบ่ได้ อือฮึ นี่บ่เฮ็ดเอ้ย